สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม Cities Skylines นะคะ วันนี้เราจะมาดูคอมเมนต์กันนะคะ มีคอมเมนต์ไหนที่บอก Request มาว่าอยากให้ทำอะไรใน Cities Skylines นะคะ วันนี้เราจะมาดูกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำชมคำคิดถึงกัน ดีใจจังเลย <laughs> คิดถึงทุกคนเลย โอเค มีคนบอกว่าให้ทำ ทำเมืองสงขลาหน่อยค่ะ เออ เมืองสงขลา มัน มันต้องเป็นแบบไหนเมืองสงขลา มันคือเมืองธรรมดาใช่ไหม หรือทำเป็นแบบแผนที่เมืองสงขลา อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะทำไม่ได้นะคะ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทำหมู่บ้านกลางทะเล เออ ลองดูไหม ปะ ลองดูกัน ก่อนอื่นเข้าเกมมานะคะ แล้วเราเลือก map ก่อนดีกว่าว่า map ไหนที่มันมีทะเลบ้าง นี่ไง map นี้นะคะ พอร์ตเบิร์ก เออ อันนี้น่าจะเป็นทะเล น่าจะโอเคอยู่ มา งั้นเราเอา map นี้ดีกว่า เริ่มเลย โอเค เราเข้ามาแล้ว โอ้ น้ำสวยเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าแสงมันจะจ้าไปหน่อย เดี๋ยวเราใช้ mod ที่ชื่อว่า Ultimate Eye Candy นะคะ Control เอ้ย Shift U Shift U ใช่ปะ ลดแสงมันหน่อย เผื่อมันจะไม่จ้านะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ mod แปดสิบเอ็ด ทาย ปลดล็อกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราสามารถสร้างที่ไหนก็ได้แล้วนะคะ เราจะมาสร้างหมู่บ้าน หมู่บ้านกลางทะเล เอ้ย อันนี้เกาะนี้ก็กลางทะเลนะเนี่ย ใช่ปะ มี มีทะเล มีน้ำนิดนึง หรือว่าเราจะมาสร้างหมู่บ้านที่เกาะนี้ดี เพราะว่าหมู่บ้านนี้นี่ โอ้โห มี Stonehenge ด้วยใช่ไหม เออ ลองดูนะ แล้วนี่อะไรอะ อันนี้เหมือนกับแบบท่าเรือที่มันพังๆไปแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะสร้างหมู่บ้านที่เขาไม่เชื่อมต่อกับถนนเลย อยากรู้ว่าจะมีคนมาอยู่ไหม เดี๋ยวลองดูนะ งั้นเราก็สร้างถนนก่อนนะ นี่ หมู่บ้านกลางทะเล เออ ถึงแม้กลางทะเล ถึงแม้จะหมู่บ้านนี้จะมีเรือผ่านบ่อย แต่ว่าเรือก็ไม่ได้แวะที่หมู่บ้านนี้เลย แล้วเราก็มาใส่ให้คนมาอาศัยอยู่ที่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านค้า ปัญหาคือยังสงสัยอยู่ว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมกับถนนด้านนอกนะคะ หรือเราเชื่อม เชื่อมสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เชื่อมสักแป๊บ อ้าว <laughs> เออ ไม่ต้องเชื่อมแล้ว มันมีคนมาอยู่แล้วอะ เออ ดีดีดี งั้นเราก็ทำเรื่องไฟฟ้าให้เขาเลยละกัน ไฟฟ้าก็เป็นระบบน้ำนะนะ อ้าว ทำไมไม่ชอบใจอะ เนี่ย ทั้งเกมเนี่ย เราจะเล่นอยู่แค่เนี้ย เออ ดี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  รู้สึกว่าแบบไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้แรมอะไรเยอะแยะด้วย เล่นอยู่แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวต้องให้แบบว่ามีสถา อ่า พวกตำรวจพวกอะไรเนี่ย อยู่แถวๆนี้นะคะ มันจะได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องขยะ ตำรวจแล้วก็ไฟไหม้ใช่ไหม สถานีดับเพลิงชุมชนเอาไว้ตรงนี้ โอเค โรงพยาบาล คลินิกชุมชน เอาไว้แค่นี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็จะถามหางานอีก เราจะสร้างโรงงานแบบ หนึ่งโรงงานให้เขาดีไหม รู้สึกว่าเขาก็อยู่กันได้นะ เออ ไม่เห็นเขาจะแบบจะต้องไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเลย หมู่บ้านนี้เขาก็เป็นหมู่บ้านกลางน้ำนะ เขาก็อยู่กันได้ ตรงนี้อาจจะทำโรงงานให้เขา เฮฟ นี่ ตรงนี้โรงงาน โรงงาน โรงงาน เดี๋ยว เออ ร้านค้าไม่มีพนักงานเลย เฮ้ย ทุกคน ในบ้านเนี้ย มันไม่มีคนอยู่บ้านเว้ย คือตัวบ้านน่ะขึ้น แต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านน่ะไม่มีเลย นี่คือเหตุผลที่ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้เลย อาจที่จะจำเป็นต้องเชื่อม เชื่อม เชื่อมถนนจากในเมืองเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ จะลองเชื่อมดูแล้วก็ แล้วก็ลองตัดถนนดีไหม เราจะลองแบบว่าให้เป็นวันเวย์เข้า เข้าอย่างเดียวไม่มีออกเว้ย นี่มาเลยตัดมานี่เลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องเปิดไฟรถอนาชีแป๊บนึง ป้าม อ่ะ ลองดูนะคะ เพราะว่าคนไม่มีเลย เราต้องให้คนเข้ามาในหมู่บ้านเราก่อน ไม่มีใครสนใจอยากอยู่หมู่บ้านนี้เลยเหรอ เฮ้ย หมู่บ้านกลางน้ำ มีพร้อมทุกอย่าง ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอะ เอ้ย เหมือนเขาทยอยเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย ถึงแม้เราจะไม่เห็นรถเข้ามาสักคันหนึ่งนะ นี่ไงบ้านนี้มีคนอยู่อาศัยละ เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มมีคนมาอยู่แล้ว โอเค แล้วก็มีคนมาทำงานร้านขายของด้วย นี่ไง แปด แปดทับแปด เริ่ม เริ่ม เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเราจะปิดถนนเหมือนเดิม เออ แต่ว่าเราอยากจะเห็นคนนะคะ จะลองเอาเป็นสวนสาธารณะอะไรพวกนี้ออกมาดูนะคะ ว่ามีคนออกมาเล่นหรือเปล่า คาเฟ่ลอยน้ำ นี่ เราจะเปิดร้านคาเฟ่ลอยน้ำตรงนี้ แล้วก็ ใส่สวนสาธารณะไปหน่อยเนาะ สวนสาธารณะ เอาแบบเล็กๆก็พอ มีเล็กๆไหม เออ เล็กๆแค่นี้ก็พอ ปึ้ม โอเค อะไรเนี่ย ไม่มีต้นไม้เลยเหรอ ทำไมต้นไม้ <laughs> ต้นไม้มันไม่สวยเลยเนี่ย เออ หมู่บ้านนี้ต้นไม้ไม่สวย พื้นไม่สวยเลยอะ ไม่เป็นไร เราจะทำให้มันเต็มไปด้วยต้นไม้ ดูดิ ในรูปอะสวยมากเลย พอเอามาวางไว้ตรงเนี้ย ดูดิ หรือพื้นดินมันไม่ค่อยดี เฮ้ย นี่ริมทะเลจะต้องเป็นต้น ต้นแบบนี้ นี่ ต้องเป็นต้น ต้นปาล์มป่าวะ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่เห็นคนสักคน ไม่มีคนสักคนเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเช็คคนในหมู่บ้านนะคะว่ามีคนมาอยู่ยัง โอเค มีคนมาอยู่ เกือบเต็มแล้วแหละ นี่ไง โอเค เราจะทำการลบถนนเว้ย ปิดตายจ้า อ้าว <laughs> มีรถขี่เข้ามาเมื่อกี้ โอ้ ขอโทษนะ โอ้ ย้ายมาอยู่กันใหญ่ ขอโทษนะคะทุกคน ขอโทษนะ ขอโทษนะ เราจะทำเป็นหมู่บ้านปิดตายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนมา อยู่แล้ว ในนี้มีคนแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นสักคนเลยนะที่ออกมา แต่มีคนอาศัยอยู่ในเกาะนี้แล้ว ก็เหมือนกับเขาจะอยู่กันได้นะคะ หมู่บ้านกลางน้ำ เหมือนกับเขาจะอยู่กันได้ เออ เนี่ยฉากนี้สวย ฉันทำเป็น ฉันทำเป็นปกคลิปดีไหม เฮ้ย มีคนมาเดินแล้วทุกคน นี่ไงเห็นคนมาซื้อของแล้ว โอ้ ดีจัง ก็แสดงว่าเกาะนี้เขาก็อยู่กันได้นะคะทุกคน เออ ทุกคนมีเรื่องอะไรจะเล่า คือว่าคลิปที่แล้วอ่ะที่เราทำเป็นแบบว่าหมู่บ้านคนชาวเขาเดินลงมาใช่ปะ ตอนแรกก็คืออยากจะเห็นคนเดินลงมาจากภูเขาเว้ย แต่เข้าใจแหละว่าเราก็สามารถทำให้เห็นคนเดินลงมาจากภูเขาได้จริงๆ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้มอดที่ชื่อว่า Fire Road Anarchy นะคะ แล้วก็ทำเป็นแบบทางเดินตุ้มลงมาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้จะลองทำด้วย มันจะเป็นแบบเหมือนกับเราค้างคากับคลิปที่แล้วที่เราไม่เห็นคนเดินจากภูเขาลงมาเว้ย อ่ะ โอเค ตอนนี้หมู่บ้านกลางน้ำก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำหมู่บ้านชาวเขาต่อ <laughs> ต่อ เดี๋ยวนะ เอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดี หมู่บ้านชาวเขา อ่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นหมู่บ้านชาวเขาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เห็นมันเป็นภูเขาภูเขา เออ เราจะปรับระดับกันนะคะ ซึ่งหมู่บ้านชาวเขาอันนี้ก็คือเราให้ ให้ ให้ถนนมันเข้าเว้ย ขอปรับระดับแป๊บนึง เฮ้ย หรือว่าโรงงานอยู่เขานี้ แล้วบ้านคนอยู่เขานี้ดี ดีไหม ไม่ดีเว้ย เราต้องทำโรงงานอยู่ข้างล่าง บ้านคนอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือร้านค้า เออ โอเค เราจะ เราจะตัดข้างบนนะคะ ให้เป็นทางเรียบนิดนึง ตัดได้ไหมวะ ตัดได้ไหม อันน่ะ อ่า อ่า โอเค อันนี้ อันนี้ร้านค้าเว้ย ร้านค้า ส่วนข้างล่างก็เป็น เป็นโรงงาน อ่า <laughs> โอเค โอเค ดีมาก ดีมาก แล้วต่อไปนะ เดี๋ยวเราสร้างหมู่บ้านคนก่อน ทุกคนอย่ามองเรื่องความสวยงามมาก ฉันไม่เน้นสวยงาม ฉันเน้นความลำบากของคน อย่างที่บอก ปึ๊บ โอเค นี่คือหมู่บ้านคนโอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเชื่อมถนนขึ้นมาเว้ย ถนนเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำให้มันยูเทิร์นได้ก่อน เชื่อมมันนี้ แค่นี้น่าจะได้ อึ๊บ อึ๊บ แค่นี้น่าจะได้ ให้มันเหมือนกับยูเทิร์นได้หน่อย แล้วก็เดี๋ยวทำถนนตรงขึ้นไปเลย แป๊ก <laughs> เป็นยังไงทุกคน เป็นยังไงทุกคนดูดิ มีที่พักด้วย เออ มีที่ให้พักเป็นจุดพักชมวิวกลางทางด้วย ทำไม ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ เป็นเงาสะท้อน อ๋อ โอเค โอเค อาจจะต้องหมุน หมุนดวงแสงดวงอาทิตย์นิดนึงนะคะ เราถึงจะได้เห็นชัดๆ หรือลองติดจุดวะ โอเค หมุนแล้ว หมุนแล้ว นี่ก็คือถนน โอ้โห สุดยอด โอ้โห อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ต้องทำ ทำ ทำตรงนี้เป็นบ้านคนใช่ปะ อุ๊ย อุ๊ย โคตรสวยว่ะ มีเครื่องบินผ่านด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของ ร้านขายของสาธารณูปโภค จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย โอเค อาจจะไม่สวยนะ อย่าว่ากันนะ ทุกคนนะ เออ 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 ทำไมมันมีจุดพักจอดตลอดเลยเนี่ย เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำทางเดินคนลงมา ทำงานข้างล่าง ข้างล่างเป็นโรงงาน ลองทำเป็นทางคนเดิน ป้าม สุดยอด มอดนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ไฟรถอนาชี ต้องกดเปิดด้วยนะ มันก็ มันก็จะสามารถทำถนนอย่างนี้ ตรงมาได้เลยนะคะ มา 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 เราจะมาตั้งเป็นโรงงานกัน อ้าว โรงงานไม่มีไฟใช้ โรงงาน โรงงานก็คงต้องใช้เครื่องผลิตไฟ โอเค นี่ไง นี่ไง เรามาดูฝั่งนี้ก่อนละกัน เอ้ย ฝั่งนี้เนี่ย เฮ้ย มันเป็นสะพานไม้เว้ย โห โคตรชัน เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราจะดูเพื่อความสวยงามเนี่ย เราจะต้องหมุนแสงด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เห็นแสงเราก็จะไม่เห็นถนนที่สวยงาม โอเค มา เราจะมาเป็นที่คนนี้กันค่ะ นี่รถคุณตำรวจนะคะ คุณตำรวจกำลังจะทำงาน โอ้โห ดูถนนนี่สิ โคตรชันเลย เป็นถนนไม้ด้วยนะ โอ้ <laughs> เอ้ย ไม่รู้ว่าฝั่งนี้กับฝั่งโน้นฝั่งไหนมันจะชันกว่า ดูอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่นะ อาจจะต้องดูตอนขาลง ขาลงอาจจะหวาดเสียวกว่า อ๋อ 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 <laughs> ดูโคมไฟดิ โคมไฟแม่งตักอย่างเงี้ย แล้วสมมติว่ามีใครที่ลื่นลงมานะ เดินลื่นลงมาแล้วโคมไฟแบบเข้าเป้าพอดีเลย ดูขาขึ้นไม่ค่อยหวาดเสียว อุ๊ย ทำไมภาพเป็นงี้แล้ววะ อ้าว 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 ภาพ ภาพ โคมไฟลอยได้แล้ว ไม่รู้ว่าจะเห็นคนเดินลงมาเปล่านะ เออ ยังใฝ่ฝันอยากเห็นคนเดินลงมาอยู่ดี มันอาจจะไม่เดินไง ถ้ามันไกลมันก็คงไม่เดิน เนี่ยขาขึ้นยัง ยัง ยังเบเบ งั้นเรา เรามาดักรอขาลงเว้ย คันนี้จะลงไหม เลี้ยวหน้า อันนี้คือรถอะไร รถขยะนะคะ มา มา โอ้โห ดูควันขึ้น โอเค โอ้ มีตึกมาสร้างตรงนี้ด้วย นี่ต้องดูขาลงตรงนี้ นี่ข้างล่างนะคะ เป็นหมู่บ้าน โอ้โห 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 โคตรหวาดเสียวอะ โอ้โห ภาพนี้ หวาดเสียวกว่าขาขึ้นเยอะเลย นี่มีจุดพัก อุ้ย มีจุดพัก มีจุดพัก พักแล้วดิ่งต่อ พักนี่หัก เก้าสิบ องศาเลยนะ วุ๊บ วู้ <laughs> เหมือนเล่น roller coaster ยังไงก็ไม่รู้ เออ ลองปรับ speed ให้มันเร็วขึ้นนะ โอ้โห มันน่าจะมัน โอเค น่ะ ดีจุง เดี๋ยว map map นี้จะ save ไว้นะ เพราะว่ามันตื่นเต้นหลายๆอย่างมันตื่นเต้นอยู่ เห็นไหม อยากเห็นคนเดินลงมาตรงนี้บ้างค่ะ นี่ เฮ้ย นั่นนี่ ในที่สุดนะคะ เราก็เห็นคนเดินลงมาแล้วค่ะ ซึ่งเราจะเป็นคนคนนี้ นี่เรามาดูกันนะคะ ว่าในมุมมองคนเดินเนี่ย เขา เขาจะเดินยังไง ฮะ ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเดินยังไงวะ นี่ฝนตกเหรอเนี่ย เฮ้ย ช้าๆหน่อย เดินช้าๆ โอ้โห เฮ้ย เขาเดินแบบว่า เขาเดินอย่างเงี้ยดูดิ ดูในมุมมองรถนะ เนี่ยดูดิ คนเดินแบบ <laughs> คนเดินตลกมากเลยอะ <laughs> ทำไมคนเดินอย่างงี้วะ เฮ้ย ชน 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 โอ้ ในที่สุดนะคะ ในที่สุดนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราไม่เห็นคนเดินไปทำงานเว้ย จากภูเขา วันนี้เราก็เห็นแล้ว ป่ะ โอเค mission complete นะคะ โอเค เรามาดูฝั่งขาขึ้นบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดเราลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งคันนี้กำลังจะลงพอดีเลย นี่ไงกำลังจะลงพอดีเลย หุยวิวโคตรสวย แบบฝนตกด้วยนะ ถนนแบบลื่นๆด้วยนะ ไม่สวยแหละ คันหน้าบัง เดี๋ยวรอดักคันใหม่ดีกว่า ตอนนี้กำลังดักรออยู่นะ ว่าจะมีคันไหนที่เขาลงไปหรือเปล่า เอาล่ะ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็เจอนะคะ คันที่จะลงไปข้างล่างก็คือคันของตำรวจ คุณตำรวจคนนี้ มา เรามาดูกันนะคะ จบคลิปอย่างสวยงามคือ การลงไปข้างล่าง ไปมะเนี่ย เอาไปสิ โอ้ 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 มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย โห รถเริ่มติดด้วย <laughs> รถเริ่มติดด้วย โอ้ มีบั๊ก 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 ฮึบ โห โอ้ สวยงาม โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ทำหมู่บ้านกลางทะเลเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เห็นชาวเขาเดินลงมาจากภูเขามาทำงานในโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ part หน้าอยากดูอะไรอยากให้สร้างอะไรก็บอกมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย